สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง 7 Saturn เย้วันนี้ก็ห่างหายกันไปนานนะคะกับการ reaction แล้วก็ขอโทษด้วยเสียงหายหมดเลยตอนนี้ แต่ว่าตอนนี้ ได้โอกาสดีๆแล้วที่กลับมาเจอกัน กลับมากับการ reaction เพลงของ HYOLYN นะคะ ซึ่งเป็น main ของ เหนือ main ยิ่งกว่า main ของเราเลยก็คือเรา ตกเข้าด้อม kpop ได้ก็เพราะ HYOLYN เลยเนาะอย่างที่ทุกคนรู้กัน โอเค วันนี้เราจะกลับมากับซิงเกิล Wait นะคะที่เป็น digital single ซึ่งเพลงนี้ เราเล่าก่อนว่า ปล่อยมานานมากทั้ง teaser ทั้งภาพทั้งท่าเต้นคือ spoil ออกมาหมดแล้วอะคือวันนี้ดูก็คือ ปล่อยใจดู แล้วก็แบบรอมานานจริงๆ เพราะว่า เพลงแบบ เทสมากเลยแล้วก็ด้วย visual ใดๆเอ่ยคือ น่าจะคิดว่า HYOLYN ตั้งใจทำเพลงนี้มากจริงๆ แต่ว่าแอบเสียดายว่าไม่ได้เป็นอัลบั้มแล้วก็ไม่ได้ฟังเพลงอื่นๆ รวมถึงเราก็ไม่ได้ที่จะอุดหนุนตัวอัลบั้มเพราะมันเป็น digital single เนาะเราก็อยากเก็บบั้มอันนี้ไว้ภาพสวยมากจริงๆ ซึ่ง MV เนี้ยเขาก็ถ่ายที่ ฟิลิปปินส์แล้วก็ออกมา teaser ใดๆก็คือนั่งร้านของชำหนึ่งน้ำตกหนึ่งคือภาพไวรัลที่สุดคือภาพนี้ เป็นโมอาน่าเป็นเลยช็อก งง แฟนคลับงง สวยได้อะไรขนาดนั้น วันนี้มาขายสวยนะครับไม่ได้มาขายขำ แล้วก็แบบเอาท่าเต้นอะไป spoil กับ sistar 19 ก็คือ โบรานี่เนาะเต้นคู่กันฉ่ำๆเลย เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยดีกว่าค่ะ ตื่นเต้นมากตอนนี้ Let's go เลิศเลิศนี่แหละนี่ละ เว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  อุ้ย แล้วคุณลุงไปนอนอะไรตรงนั้นอ่ะ อุ้ยสวยมาก แก หยุดนอนก่อนได้ปะขอถ่าย MV ก่อน เออนี่แหละ นี่แหละ เจ้าป่าเจ้าเขามาก เนี่ยชอบซีนเนี้ยมันสดใสอ่ะ จีมีชีก็อย่ามาละนี่ละ โอ้ยพอนางใส่เสื้อสีเหลืองนี่ remind ไปถึงแบบ ช่วง Lonely ช่วง I Swear เลยเนาะ แกสวยมากเลย MV เนี้ย เออซีนนี้เคยดูละเป็นแบบ โอ๊ยมึงอันนี้สวยมาก อุ้ยสวยมากสวยมากสีโมนาเนี่ย เราไปเที่ยวฟิลิปปินส์กันไหม <laughs> เออเต้นโชว์นักมวยไปเลยค่ะเออนี่แหละเออ ชีก็ยาเด็กงงภัยของเยาวชนนะคะ ไปเออ ภาพสวยมาก ถ้าเพลงเนี้ยยังไม่ได้ขึ้น KCON ท่าเนี้ยแล้วเรา เต้นในร้านชำป้างง ถ้าท่าเมื่อกี้ ยังไม่ได้ขึ้น KCON คือโคตรว้าวเลยอ่ะ โอ้ยเบรกแดนแก โอ้ยนี่สวยมาก เนี่ย ซีนเดินข่าวสวยมากน่ารักอ่ะ I don't wanna คือตอนนี้กำลังจ้องแดนเซอร์อยู่ว่าแบบสัญชาติใด แต่มีรู้จักพี่นาเลคนแรกที่เป็น แดนเซอร์คู่บุญของนางอุ้ยซีนเมื่อกี้ ที่รวบผม แก คือวันนี้มาดูปล่อยเอาจอยจริงๆเพราะว่า เพลง <laughs> ก็ฟังมาเกินครึ่งเพลงละ teaser ก็คือออกมาแบบ ออกมา จะขุดออกมาทั้งทุกซีนแล้วอะ ก็เลยแบบอาจจะไม่ได้มีอะไรว้าวมากแต่ว่า ไม่ผิดหวัง กับทั้งเพลงทั้ง visual ใดๆก็ตามรู้ว่าเพลงนี้นางน่าจะชอบเพลงนี้มาก นางก็เลยโปรโมทมาซะขนาดนั้น ปล่อยวันแม่ด้วย วันของแม่ของจริงค่ะ นี่แหละ ก็แค่ อวยพรว่าเพลงนี้ จะพานางประสบความสำเร็จพลุแตกอีกครั้ง ซึ่งตอนนี้ก็ผ่านมา1วันแล้วเนาะ เธอยังไม่ถึง24ชั่วโมง1.5 ล้านแล้ว โอ้ my god นี่แหละแต่ว่าชาร์ตเกาหลีก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่า เรา no สน no care อยู่แล้วเราก็ขึ้น festival ช่ำๆช่วงนี้เกาหลี summer ก็เดี๋ยวกลับมาเจอกันอีกครั้งนะคะใน reaction หน้ายังไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นอะไรแต่ว่าเดี๋ยวจะกลับมาหาทุกคนบ่อยๆนะคะขอบคุณมากสำหรับวันนี้แล้วก็แอบ กระซิบให้ช่วยโปรโมทแม่ HYOLYN กันด้วยนะคะไปฟังเพลง Wait กันเยอะๆนะคะเป็นเพลงที่ดีมากจริงๆ เนาะเดี๋ยวเราไปทำ challenge เพลง Wait เอาใหม่1 2 3เดี๋ยวเราไปทำ challenge เพลง Wait กันดีกว่าค่ะบ๊ายบายฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะบ๊ายบาย